สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูของเล่นใหม่นะครับ อันนี้มาลองใช้ดูนะครับ เป็นเครื่องมือทดสอบอุปกรณ์นะครับ ว่าอันไหนเสียหรือไม่เสียนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไหมครับ เดี๋ยวอยากรู้ว่าเสียไม่เสียนะครับ เสียบเข้าไปขาหนึ่ง สอง สามนะครับ สตาร์ทเลย หนึ่ง สอง สาม สตาร์ทนะครับ นี่เห็นไหมครับ ขาหนึ่งเป็น C ขาสองเป็นเบส ขาสามเป็น E นะครับ มีกระแสอยู่ ศูนย์จุด ห้าจุดศูนย์แปด มิลลิแอมนะครับ นี่คือถือใช้ได้นะครับ ไม่ต้องไปวัดให้เสียเวลานะครับ ซิมจิ้มจิ้มใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับว่า ถ้าเป็น C บ้างจะทำไงนะครับ มาดูวัดค่า C บ้างนะครับ บวกหนึ่ง ดำสองนะครับ อันนี้บวก นะครับ ดำลบนะครับ C ตัวนี้ค่า สามพันสามร้อย ไมโครฟาราดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่า work ไหม ว่าเสียหรือดีนะครับ กด start อ่า เห็นไหมครับ สามพันสามร้อย ไมโครฟาราด ค่า อี อาร์ นะครับ ศูนย์ นะครับ นี่คือใช้ได้นะครับ ค่า อี อาร์ สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวต้องให้ดูตัวที่เสียดูนะครับ อันนี้ตัวดีนะฮะ ถือว่าใช้ได้ครับ มาดูตัวที่เสียบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ค่าอยู่ที่ เดี๋ยวนะครับ อันนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย ไมโครนะครับ นะครับ ลอง test ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊ด มาดูผลนะครับ อันนี้ค่า C เหลืออยู่ สี่ร้อย ไมโครฟาราด เห็นค่า อี อาร์ ไหมครับ อี เอส อาร์ ตัวนี้นะครับ เอ่อ สองจุดสาม โอห์ม แสดงว่าเริ่มมีความต้านทานสูงนะครับ แสดงว่า C ตัวนี้เก็บประจุไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ค่าความจุลดลงมาแล้วเหลือเท่านี้นะครับ ใช้ไม่ได้แล้วครับ พัง ใช้ดีไหมครับ นะครับ มาดูหลอด แอล อี ดี บ้างนะครับ กดเลย สตาร์ท ตึ้ง เห็นไหมแวบๆ อ่า ถ้ามันขึ้นรูปเป็นไดโอด ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันรู้ว่ามันคือไดโอดนะครับ ถึงไม่พังนะครับ ถ้าเกิดเราจับมันช็อตกัน ช็อตขานะครับ เราลองสตาร์ทใหม่นะครับ จับช็อตขานะครับ เห็นไหม มันจะกลายเป็น R แสดงว่าอย่างนี้คือเราหลอกให้มันว่าไม่มันช็อตกันเนี่ยนะครับ ดังนั้นเครื่องเล่นนี้เออใช้ได้เลยครับ ลดเวลาไปเยอะเลยครับ สตาร์ทนะครับ อืม โอเคครับผม อันนี้คือตัวใช้งานนะครับ สำคัญคือตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ใช้ Android ชาร์จนะครับ ชาร์จ ถ้ามันไฟสีเขียวก็เต็มแล้วนะครับ ใช้ง่ายครับ ถ้าใครสนใจยังไงผมจะฝากลิงก์อยู่ข้างใต้นะครับ ขอบคุณมากครับ เก็บเก็บตกนะครับ ลืมบอกไปนะครับ รีโมทก็ใช้ได้นะครับ จะรู้รีโมทเสียไหมนะ กดเลย นี่ไหมฮะ พอกดแล้วมันจะขึ้นโค้ดมานะครับ ว่ารหัสอะไรนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือข้อดีของการใช้อีกอันหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ